สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในสวนพริกครับ
ค่ะ
ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
นวลฉวีไทยกุลค่ะ
พี่นวลฉวี
ค่ะ
ไทยกุล
ค่ะ
ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลขี้เหล็กค่ะ
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดอุบลค่ะ
อุบลราชธานีนั่นเอง
ค่ะ สวนพริก
พริกพันธุ์อะไรเอ่ย
อัมพวาค่ะ
อัมพวากี่ไร่ครับของพี่นวลฉวี
5 ไร่ค่ะ
5 ไร่ใช่ไหมครับตอนนี้พริกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ 2 เดือนกว่าๆ
2 เดือนกว่าๆ
ค่ะ
เก็บไปสักรอบยัง
เพิ่งเก็บรอบแรก
เพิ่งเก็บไปรอบแรกแล้วอยู่ในช่วงของการออกดอกออกผลผลิตครับนะฮะสวยงามมากเลยครับทั้งต้นทั้งตัวเม็ดพริกปีนี้มีการดูแลพริกของเราอย่างไรบ้างครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เอาอะไรมาเสริม
เอาอะไรนะ
โฟที
โพธีค่ะ
สี่เทือ <laughs> คือ
<laughs>
ชาวบ้านเรียกไม่ค่อยถูกนะมันภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ ภาษาอังกฤษ
แล้วฉีดไปหลังจากที่ฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็เขียวขึ้น สวยงามขึ้น แปลกตา
นะครับ
จ้ะ
แล้วปีนี้แบบการดูแลพริกก็ค่อนข้างยากเนาะ
ยากหน่อยฝนเยอะ
ฝนเยอะลมพายุก็สเปะสปะ
ค่ะ ตอนช่วงที่มันยังเดือนที่แรก
นะครับ
ปลูกเดือนแรกนั้น ฝนเยอะ ไม่ได้รดน้ำเป็นเดือน มีแต่ฝนทั้งนั้น ค่ะ ก็เลย
การดูแลก็ค่อนข้างยาก
ยากหน่อย
แต่แน่นอนพอฉีดพ่น
แต่มีตัวนี้มาช่วย
โฟทีไปแล้วเอาโฟทีมาช่วยก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ จ้ะ
ประทับใจไหมครับแบบนี้
ประทับใจค่ะ
จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ค่ะ
โอเคเนาะแล้วคิดว่าโฟทีแพงไหมครับพอเราเอามา
จ้า ไม่เลยค่ะ
ฉีดพ่น
ไม่เลยค่ะ
5 ไร่นี้เราหมดไปถึงซองหรือยัง
ยังค่ะ
ถึงครึ่งซองไหม
ครึ่งอยู่ เพราะมันไม่ได้ฉีดเยอะเนาะ พ่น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 ไปเฉยๆ
ก็แสดงว่าประหยัดไหม
ประหยัดค่ะ
โอ
ลดต้นทุนค่ะ
เคสุดยอดมากแล้วที่สำคัญเลยความปลอดภัย
จ้า ค่ะ
นะปลอดภัยต่อสุขภาพเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คนฉีดก็ไม่เหม็นใช่ไหม
ค่ะ
ฉีดเองไหมฮะ
ไม่ค่ะ พ่อบ้านค่ะ
พ่อบ้าน
<laughs> พ่อบ้านฉีดให้
ก็ ทำด้วยกัน
ค่ะ ทำด้วยกันค่ะ
ว่าก็เป็นการดูแลสุขภาพของพ่อบ้านไปด้วย
ค่ะ
แต่ที่แน่ตอนนี้ครับพริกดกสวยงามนะครับนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมฮะเริ่มเลยครับนี่ครับนี่ครับนะครับจริงๆแล้วอันนี้เพิ่งรุ่นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ถ้ารุ่น3รุ่น4เนี่ยจะดกกว่านี้เยอะครับท่านผู้ชมแต่แน่นอนครับ ก็จะเอา 4Tree มาดูแลและส่งเสริมให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณพี่นวลสวีมากนะครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวของพริกให้กับพวกเราฟังผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีคร
ค่ะ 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 <chuckles> จ้า สัวัสดีค่ะ
บ